ฮัลโหล
สวยสวยกว่าในรูปเลย
เออไปแล้วบัดนี้
คือฟอร์มเนี่ย
ขี้มูกไหลแล้วสงสัยสิหนาวขอบคุณค่ะ
ไปบ่ ไปบ่ค่ะมื้ออื่น
ไปใส่
มื้ออื่นอยู่ไส
ปตทปู่เจ้าสมิงพราย
เออ มิแต่สิชวนไปแต่บ่บอกหมองไปแม่พ่อสิไปถึงใดเนาะ
หลังปตทปู่เจ้าสมิงพรายจ้า
บ่ฮู้ว่าอยู่ไส พอพาไปไสก็อยู่หม้องนั้นแล้วค่ะ
แล้วแต่บ่เอกสิพาไปติ
หนูมีหน้าที่นอนหนูก็เลยต้องนอน
ตื่นขึ้นก็
งานหนูก็
ตื่นขึ้นก็ฮอดหม้อง
จำได้บ่ว่ามื้ออื่นอยู่ไสอ่ะมื้ออื่นอยู่
ตื่นขึ้นก็ฮอดหม้อง
ปั๊ม น้ำมัน
เออ
ปั๊มน้ำมันหม้องลา
อ่าขึ้นมื้อแรก
มองลาเติมมองลาเติมน้ำมันน่ะ
เฮ้ย หม้องลาใส่เสื้อเด็กปั๊ม
แม่น แม่น
เออมองลาเติมน้ำมันนั่นแหละ
แม่นี่ล่ะไปใส่ชุดเด็กปั๊ม
แม่น
มันคือจำแม่นแท้วะ
ป้าคือสายจำได้ปะ
ซื้อไว้อีหยังเอาซื้อไว้อีหยัง
โอ้
ปตท
อันอยากรู้ว่าอยู่หันเขาเจ้าขายโรตีบ่ค่ะ
อยากกินโรตี
อันประกาศตาม ประกาศตามหาโรตีนะคะพรุ่งนี้เราจะไปทำโรตีให้พ่อฮักกินนะคะ
เย
แจ๋ว
เอ้
เฮ้ย
กินน้ำบ่จ้า
เฮ้
กินแถว
ย
ฝีมือพ่อเอกบอก
ไปเด้อค่ะ ไปบ่ค่ะ อยู่ไสก่อน
ปตทปู่เจ้าสมิงพรายจ้า
ปู่เจ้าครับ หลังปตทปู่เจ้า
จำได้บ่ปั๊มนั่นน่ะมีหยัง
ไป ปั๊มนั้นมีของกิน
มิดซีดี
แมน
ปั๊มนั้นมีห้องน้ำ
มีอเมซอน
นั่นล่ะ
มีอเมซอนมีของกินหลายๆ มีลูกชิ้น
มีลูกชิ้นมีส้มตำ
มีอัน หยังเกาะ ไปฮื้อ
อิหยัง
อืม
ไปเฮ้อ
แมนอยู่นี่ก็มีเด้อลูก
ไปฮื้อ
อะไรไว้ ปั๊มนั่นน่ะ
โอ้ยอยากกินซี้น ซี้นง้อยไหมซี้นหยัง
เจ้าเกิดมาทันดอก
อุ้ยฉันยุ่งกันยุคเก้าเองนะของฮานี่
ประเทศอันไอ้นั่น ซี้นซี้นง้อยไหม
สิ้นไว้ไหมยังสิ้นไว้ไหม
สิสินง่ายไหม
คืออะไร
ยังอีก
โอ้ยเว้าเงิดหลายสุดเลย
ซี้นง้อยไหมไงพ่อ
สิ้นหลอดนะบ่
ซี้นง้อยไหมนั่นแหละมันเป็นซี้นง้อยไหม
มันคืออะไรลูก
มัน
ซี้นง้อยไหมยังว่าเข้าใจบ่พ่อ
มันเป็นจังไดสิ้นไว้ไหมเว้าสู่ฟังแหน่
ซี้นง้อยไหม
อันที่เขาห้อยใส่ไม้เห็นบ่
ซี้นง้อยไหมเป็นจัง ซี้นง้อยไหมอะแม่
มันเป็นยังไงล่ะ
แต่มันเป็นซี้นง้อย
<laughs>
มันเป็นซี้นง้อยไหม
อ๋อ
ติดยังไงบ่
ไม่ยักบาทไม่ยักบาท
เป็นซี้น
ไม่ยักบาทเอา
ไม่ยักบาทไม่ยักบาท
สิ้นพวง
ไม่ยักบาท
มันเป็นซี้นง้อยไหมนี่ล่ะเขาเจ้าเอิ้น
เออเออมันมันไม่ยักบาทไม่ยักบาทไม่ยักบาท
โอ้ยเจ้าเป็นหูจักมาแต่ไสอยู่นี่
หมูกระทะอันแหละ
<laughs> อ๋อหมูกระทะสิ้นไว้ไหม
ซี้นง้อยไหม มันบ่แม่นไหม เดิกมาให้เป็นไปทุกที่ไปเรื่อยนี่
ไม่มีถึงกับเมื่อยครับ
อ่าไม่ต้องงงนะคะทุก
ไม่ยักบาท
ให้ก็แปลความฝันกับแปลคำเว้าเจ้านี่ล่ะแม่
คน
อีหลี
โอ้ยจับมือจากบาทห้าร้อยค่ะ ไอถามรู้ว่าจับมือจากบาทเนาะ
เองพี่ชายแล้วพี่ตามเองไม่ยักบาท
สี่น้อยไหม
นั่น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 อย่าพาอย่า
เออไม่ยักบาท
สี่น้อยพ้นบอกสี่น้อยไหม
มาถาม
ไม่ยักบาท
เออสิ่งน้อยโพสต์ว่าคืออยู่
อย่ามาถามอย่ามาถาม ไปเปิดกล้องยังไม่ได้อยู่
เอออันนั้นละสี่นั่นละค่ะ
ไม่ยักบาทลูก
กระทะ
อุ้งอิงแม่ไม่ยี่สิบบาทจับมือได้ลูกหล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องต้องหาคำตอบให้ได้นะสิ่งว่าเป็นยังไง
จับได้ค่ะได้ค่ะแต่ว่าอย่าดูเด้อค่ะ ดูแล้วควันจะสั่น
เพิ่นเอิ้นสินห้อยโพน
เนอะ
สิ่งห้อยพูดนี่ก็มา
มันเป็นยังไงอยู่
หมูกระทะแหมมันจะอยู่บนอัน
สี่น้อย เออสี่น้อยพ้นนั่นแหละ
โอ้ยมาได้หมูกระทะ
ยังว่าให้ก็แปลความฝันกับแปลคำเว้าลูกมุเจ้านี่ล่ะอีหลีอ้อหลอเลย
โอ้ยเงืด โอ้ยเกิน
อย่าไปนอนบ่หลับมื้อนี้
เออ
ลึกล้ำขนาดวะ
แต่ว่าตามหาโรตีก่อนค่ะมืออื่น
คิดได้ คิดได้จังไงว่าสิ่งง่อยใหม่สิ่งง่อยคน
โอ๊ยปวดขา นางก็โอ๊ยลูกก็โอ๊ยแล้วตอนนี้
โอ้ยผู้เฒ่าน้อย
เฒ่าน้อย
ผู้เฒ่าหน่อยผู้เฒ่าหน่อย
เอาที่ไหน พูดพูดพูดบ่แหลมผู้ผู้ผู้นั่งบ่โอยลูกบ่โอยบ่ว่าบ่นั่งเลยน่ะ
อันอันนั้นผู้เฒ่าใหญ่อันนี้ผู้เฒ่า
เออ
อ่านั่งอยู่นี่ก็นั่งอยู่นี่เอาท้าย
น้อย
เอาท้ายหันเอาท้ายท้ายเอา
ขันไปอยากท้าย
เออเอา
ครับเออ
อ่า
มาหัน
เอาเราในทานสู่ฟังกันน่ะจักเรื่อง
เฮ็ดมือกวักความติล่ะ เฮ็ดมือกวัก ขอบคุณค่ะพ่อเพิ่นก็มาหยอดเรื่อยๆอยู่เด้ สลับกันมาหยอด
นะไปเลย
อ่าย้อนมานะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ค่ารถเลย
โอ้ยจนบอกเป็นเนาะ
เหลืออีกจักบาทเหลืออีกจักบาทจ้า
เฮ้ยแบบ
เออไม่ต้อง
เราอยู่
ลาหุย
โอ้
มึงพ่อแล้วขยับมาแล้วคุณอ่ะ
ยสิบบาท
อ่านมาแล้ว
ว่าเป็นหยังล่ะเอาคือเก่าสิบบาทก็เป็นเงิน
มาแล้วหญิงมาแล้วมาแล้วมาแล้วแบ่งพันมาแล้ว
เอาเก็บมาแม่
ของไผล่ะลูก มันบ่เป็นของเฮาติล่ะ
แบ่งพันมาแล้วหญิงแบ่งพันมาแล้ว
ใส่ค่ะ
ยิงแบ่งพัน
แบ่งพันพอบุตรมาแล้ว
ทั้งพันทั้งกำ
แบ่งพันโอ้พันอมลุ่มอยู่เพี่
พันอูลูอูลู
แบ่งพันตัวนี้ แบ่งพันเนี่ย
กระช่างเอาคือเก่า
ทางเขาเขา
ถึงแบ่งพัน
ลาเวิร์ด
มีมีอีกบ่ค่ะแบ่งพันพัน
แบ่งม้วน
เออ
นี่ ว้า
แม่
ว่า
ยาทอค่ะ
ไป
บอค่ะ
ไว้ต้องขอน้ำพอการใช้แล้วจ้ะ
อีหยังนั่นแม่ แม่อีหยังน่ะ
ว้าว โตโตโตจริงคืองามกว่าอำ อุ๋งอิง โตจริงคืองามกว่าอำ
ดีดีได้นี่ดีดีดี
โอ้ยอย่าให้หนูงามเถอะค่ะ หนูขอหนาแบะๆแนวนี้แหละ
อืม
ขอหวยวันนี้
มากหนาแบบนี้
เป็นยังไงหนาแม่แม่ล่ะ
ขอหวยแน่วัน
คุณตำรวจคะมีคนขอหวยค่ะ
โอ้หวย
เออ
ไอ้ไอ้ตำรวจนะคนขอหวยน้ำลามันจับเพิ่นแน่
อ้าวจับหมดทุกคนเลย ไอ้แล้วยางมาใกล้ๆแล้วก็บอกว่าได้โตไดล่ะล่ะไอ้ไอ้ซื้อน้ำเนี่ย
จับหมดทุกคนเลยค่ะอีลาตำรวจเลยกับพยาน ช่วยด้วยค่ะคุณตำรวจนะคนขอหวย
ลาลาลา
ลา
ตำรวจเลยจับเพชรหัว
ตำรวจเลยจับเพชรหัว ตำรวจเลยจับเพชร
เลยจับเพชรหัวเลยไม่ยาก
เรียกขอสามตัวตรงวันนี้
ซอยเนี่ยค่ะเพิ่นมาขอหวยหนู ขอถ่ายรูปนะจ้า
เอ้ย เอ้ยเอ้ยขอสามตัวตรงวันนี้
อุ้งอิงเอ้ยขอถ่ายรูปเนี่ย
ก็เลยประเดี๋ยวล่องละบัดนี้
ขอถ่ายรูปเนี่ย
โอ้ยเอ้ยขอสามตัวตรง
อุ้ยนั่นเรามายืนเบิ่งนะคะนะคะตำรวจมาอีหลีนะคะ
โอ้ยเออพยานตำรวจเลยจับเพชรหัว
เออ
เลยจับเพชรหัวเลย
อีหลี มันบ่เป็นตาญาจักแม่นเนาะใหญ่เนาะ
โอ้ยว่าถึงกันมาดิ
เอาบาดนี่เอา
เอา
โอ้
ตำรวจขอพยาน
เออแม่น
จับเพชรหัวเลย
ถึกใจเออ
ไอ้
ว้าว
ถึก
จักสี่คนเลยเนาะ
ถึกใจเมียตำรวจบาดนี้
ที่คนขอขอพยาน
ไอ้จะฟังไว้เด้อตำรวจบอกแล้วยังยังมาล่า
อุ้งเอียง
เวลาไปแล้วล่ะอยู่โดนแฮง
อุ้ยอีหลาที่พ่อไปใส่
พี่น้อง
อีหลาพ่อไปใส่
เอฟซีข่อยบ่ย่านตำรวจเนาะ
อีหลาที่ไปใส่ อีหลาที่ไปใส่
เอฟซีเราอีหลี ปล่อยล่ะไปเถอะค่ะ
โอ้ เลยว่าไปอีหลา
มือแรงนี่เด้อ ไปอีกปั๊มหนึงเด้อปตทปู่เจ้าสมิงพรายเด้อที่รัก
ฮะ กูเจ้าสมิงไปบอก
แมนมือแรงไปขวาไหมมือแรงเด้อ
อีหลา
ไปวางไข่ก็ได้เลย
มือแล้วเอ้ยขอไม่บอก โอ้ยเอ้ยอีหลาอีหลา
ปาดอีหยัง
อีหลา
อีหลา
อีหลาเอ้ยทั้งเอ้ยทั้งอีหลาบัดนี้นี่
อีหลาเอ้ยทุกว่าปาก
ใต้ใต้
เอาป้อนป้อน
อีหลาอีหลาก็ปากเอ้ย
ป้อน
อีหลา
โอ้พิสูจน์หลักฐานแล้วบ่
ป้อนป้อน
แซ่บบ่
โอ้ยเจ้าแม่
ป้อนใส่กรอก
แซ่บบ่ลูกพี่
เจ้าแม่โอมมาลงกงโกยมาลงกงโกย
คาถาหยังบัดนี้นี่
โอมมาลงโกยมาลงกงโกย
ช่วยด้วยเพิ่นเล่นของใส่หนูแล้ว
วันที่หนึ่งเจ้าจงมาเพียง
เนี่ย
เจ้าจงมาเพียงวันที่หนึ่ง
ได้ตัวใดเย่บัดนี้นี่
ในตัวไหนอีหล่ะ
ฮุกเอาฮุกเอาอยู่แขนเพิ่น ฮุกฮุกเอาอยู่แขนเพิ่น
วันที่หนึ่ง
โอ๊ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวกลับไปฝันก่อนมื้อแรกสิมาแก้ความฝันสู่ฟังเด้อ
ฝันยังไงอีหล่ะฝันว่าไงอีหล่ะฝันว่าไง
ไป
กลับไปนอนก่อนยังวะ
ฮะ ตำรวจเดี๋ยวเลยจับให้ผัวอีหล่ะอย่าไปย่านซ้ำตำรวจ ซ้ำตำรวจเลยจับให้ผัว
ตำรวจตำรวจก็ยังยันเนาะ
ฮะ
ใจค่ะ
เออเอา
โอเคครับคลิปนี้เอาไว้สำหรับพี่น้องนะครับโอ้ยจุดจบคลิปเลย
อีหล่ะซ้ำตำรวจเลยอย่าไปย่าน
ตำรวจจะไปยัน มาแล้วค่ะ
ฮะตำรวจบอกเลยอย่าไปย่าน
ตำรวจมาแล้ว
นี่หลานถ่ายรูปไปก่อน
เออไปกันหลายๆครับ วัน
มาเฮา
อาทิตย์เหงาได้ไง
หลัง
อีหลาอย่าพาไปน้องอุ้งเอียงอีหลา
แม่บีด้วยนะครับ
โอ้ขอรีบตนตำรวจข่อยพาลูกหนีก่อน
เออ
ขอรีบตนตำรวจแล้วก็จิพาลูกข่อยหนีก่อนเด้อ
เออเดี๋ยวเอ้ยสิพาฟัง
หันหันหันหน้าใส่กล่องเลย นั่นนั่นนั่นไฟสดแล้ว
แม่น
ฮะไปช็อตแล้ว
ไม่ชนแล้วอีหลาไม่ชนแล้ว
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
โอ้ยอีหลาพ่อไปอ่ะ อีหลาพ่อไปแถวหมอนี่ คุ้มหมอนี่
มือแรงเด้อมือแรงมือมือแรงมาเอาไหมเด้อเดี๋ยวข่อยพาลูกข่อยกลับไปฝันก่อน
มือแล้วบอก ไปที่แล้วบอก
ไปลุกลุก
แม่น
โอ้ยผู้เฒ่าน้อยปวดขาปวดแข้งแล้วบัดนี้
โอ้ตายตายกระดูกลูกข่อย
อีหลาอีเฝ้าฝันก่อน
นึงแป๊บนึง กัดให้นอนก่อนได้ไหมล่ะจังฝันแหม
อีหลาว่าฝัน ฮะ
อันดับแรกก่อนฝันมันต้องนอนก่อนเนี่ย
เนี่ย เนี่ยเนี่ยอย่าเฝ้าไป
โอเคค่ะ เดี๋ยวเขามาพอกันไหมค่ะ เห็นเวทีแล้ว
มือแรงเด้อมือแรงเด้อ
ค่ะคุณตำรวจ
ไปไปไป
ลิตนตำรวจ
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ เนี่ยจบแล้วพี่น้อง
ผู้สาวทำไมเดินทั่วเลยอ่ะ
ความหักความแพงพ่อพ่อแม่แม่ครับ ไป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 โอ้จบคลิปแล้วสวัสดีครับพี่น้องครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ จวด